อุลตร้าแมนไกญ่าตอนเสียงเรียกร้องจากโลก ภาพลักษณ์เหมือนเทพธิดา เป็นมิตรกับพวกเราหรือเปล่าเนี่ย โอ้มาผิดเรื่องหรือเปล่านางฟ้า โอ้ โอ้ยสุดยอดเลยคุณธรรมตะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้ว
ระวังนะ ฟูจิมิยะคุง
อ้าวทำไมอ่ะ
จ้า โอ้ดูสิ
ว้าวอุลตร้าแมน
นางฟ้าทำลายนี่ฮะ
โอ้ไม่ใช่นางฟ้าแล้วเนี่ยนางมาร
ตายแล้ว น่ากลัวจริง
โอ้
โอ้โถสลดเลย
ๆอะไรกันเนี่ยเป็นไปได้ยังไงฮะ
หมดหวัง
ให้นางฟ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอก มันเล่นงานอุลตร้าแมนน่ะ
อ้าว
พลังของไกย่าแสงนั่นหายไปแล้ว
โอ้โห ฟูจิมิยะ
สู้เขาสู้เขานะอาโก
ฟูจิมิยะ หยุดนะ
ลุกขึ้นสิ ลุกขึ้นสิอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนทั้งสองแพ้ซะแล้วเหรอ
ลุกขึ้นสิ ลุกขึ้นสิกาโม
คุณธรรมตะ เลิกถ่ายได้แล้วค่ะ
ฮะ จะให้เลิกถ่ายอย่างนั้นเหรออ้าว
ไม่ว่ายังไงเราต้องเสนอข่าวมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว
หยุดค่ะ
เฮ้ย ริมบึง
ฟูจิมิยะ
อุลตร้าแมนเป็นคนเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิ
หมายความไง
หมายความว่าไงเนี่ย
เขาแค่นเป็นไปได้ยังไง
อุลตร้าแมนเป็นคน
เป็น
นั่งอะไรกันเนี่ยฮะ
เป็นไปได้
แปลกคนได้ยังไง
ไม่เชื่อ อะไรเนี่ย กาโมเฮ้ย
ไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ดูสิคะดูให้ดีสิคะพ่อ นั่นไงคะกามุ เขาปกปิดพวกเรามาตลอดเวลาเลย ลูกของเราไง
นี่ผมทำอะไรลงไปเนี่ย
ไม่ไรหรอกคุณริมบึง เราเป็นนักข่าวต้องเสนอข่าวทุกเรื่อง มันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว ริมบึงหมอบลง
กามูรีบหนีเร็วเข้า
จิมิยะคุง
นั่นโอ๊ย
ฮะ
ไฟเตอร์ EX นี่ แล้วนักบินล่ะ ไม่น่าจะมีนะครับ
ฮันไงคะ
สมองกลที่กามูสร้างขึ้นมา
จัดการเลย สติงเกอร์ลุยเลย
รับทราบสติงเกอร์ลุยเลย นี่
ไปช่วยเจ้าหมากฝรั่งกัน
ได้ missile grenade ยิงได้
เฮาส์ รีบหนีไป เฮาส์ไม่
โอ้
ชีวิตเรา ชีวิตของปืน
ต้องย้ายไปไหนแล้ว
ไม่ใช่เทพเจ้าหรอกเหรอเนี่ย
คนธรรมดาจะช่วยโลกได้ยังไงเนี่ย
ฝันไปสนา
โอ้ my god
คนธรรมดาเหรอ
กามุ
ยังไม่จบแค่นี้นะ
ไอคนที่เหมือนนางฟ้านั่นนะ มันถูกส่งมาเพื่อจัดการพวกเราสองคน อาวุธสุดท้ายคือพระเจ้า แสดงว่าพวกมันจะต้องจนหนทางแล้ว แต่ว่า พวกเราก็ชนะมันไม่ได้
อย่าเพิ่งยอมแพ้สิ พวกเรายังไม่แพ้หรอก
แล้วแสงล่ะ ที่นี่คือ
อ๋อ นี่รู้สึกตัวแล้ว รู้สึกตัวแล้วเหรอ
ท่าทางไม่เป็นไรมากนี่
แล้วทำไม ฉันถึงมาอยู่นี่ได้
ก็ซาโต้น่ะสิวันนี้พรวดออกไปผมจะช่วยนายอะรู้ไหม
ใช้ได้แต่ทีวีอย่างเดียวอ่ะ แล้วก็มีแต่แบบเนี้ย
ต่อเข้าเน็ตของโอโรเกมิสตาร์ไม่ได้ ว่าแต่ว่าฟูจิมิยะตอนนี้อยู่ไหน
แย่แล้วพวกเขารู้กันแล้ว
นั่นไงนั่นไงอะไร
นั่น โอ้
เราทราบที่ซ่อนเด็กหนุ่มที่เป็นอุลตร้าแมนแล้ว
เด็กไปถึงไหนเนี่ย
ด้วยความกลัวทำให้ทุกคนไร้ที่พึ่งยังไงล่ะ
โถ่
ฉันว่าเรารีบไปกันก่อนดีกว่านะ
จริงแล้วไป
กามุ
อุ้ยหนาวชะมัดเลยให้เร็วหน่อย เฮ้ยมาทางนี้ เร็ว
จ้าเองนั่นแหละแล้ว
ไปก่อน
รอด้วยครับอย่าหนี
อย่าหนีสื่อครับอย่าหนีสื่อ
เร็ว
หนีไปไหนล่ะครับ
รอด้วยอย่าหนีสื่อครับ
มาตามฉันพวกนายหนีไปที่อื่นก่อนนะ
กลัวไหมล่ะครับ
นี่แล้วอ่ะไม่ได้กันหน้านะ
เร็วเร็วเร็ว
อย่าหนีครับอย่าหนีสิครับ
ไปเลย
กามุนี่ถอดเสื้อมาฉันแล้ว
ได้แล้ว
นักข่าวก็เหนื่อยไปนะครับ
นั่นไงคนนั้นน่ะใช่แล้วตามไป
เร็ว
นั่งลงสิ
หยุดก่อนครับ
มาเร็วทางปลอดแล้วเร็วเร็วสิ ทางนี้ เย้ย
ขึ้นมาเร็วเข้า
มาทันเวลาพอดีเลยขึ้นรถเร็ว
แล้วผู้นายล่ะฮะ
ไม่ต้องห่วงเราหรอก
ก็เพราะว่าพวกเราเนี่ย
เป็นเพื่อนรักอุลตร้าแมนไง
ใช่
อย่ายอมแพ้สิ
ไปสิ
เอา
โอ้โห
ฝ่าโลกนี้ด้วยนะ ฝ่าโลกนี้ด้วย
คุณตะกยามาครับ
แสงจากดวงอาทิตย์หายไปแล้ว สิ่งมีชีวิตบนโลกกำลังถูกปกคลุมด้วยความมืด อุลตร้าแมนทั้งสองที่เป็นความหวังของมนุษยชาติก็หายไป พวกเรายังทำอะไรได้อีก โลกเราต้องถูกทำลายล้างไปจริงๆกระนั้นหรือ กองกำลังกาดมีคำสั่ง ให้ช่วยเหลือชีวิตประชาชนให้ได้มากที่สุด เราต้องใช้โปรแกรมสุดท้าย
นี่คือ ข้อสรุปของหน่วยการทั่วโลกเลยครับ
แสงอาทิตย์หายไปจากโลก อุณหภูมิเริ่มลดต่ำลงเรื่อยๆระบบผลิตออกซิเจนก็มีขีดจำกัด เรายังมีวิธีอื่นนอกจากนี้อีกหรือผู้การ
ศัตรูบีบบังคับให้เราทำอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ศัตรูต้องการจะกำจัดมวลมนุษย์ที่อยู่ในโลก เราไม่มีวิธีอื่นที่จะรับมือกับมันไม่ใช่เหรอ ผู้การ
ตกลงใช่ไหม เราอยากขอให้ซิกร่วมมือด้วย
ผมขอปฏิเสธ สิ่งที่ศัตรูปิดกั้นนั้น ไม่ใช่แค่แสงอาทิตย์เท่านั้นนะครับ
แต่มันคือ หัวใจของคนด้วย
ทำไมศัตรูเนี่ยที่ไม่รบกวนคลื่นโทรทัศน์ แต่หากประชาชนเห็นภาพอุลตร้าแมนพ่ายแพ้ทุกคนจะต้องสิ้นหวังกันหมด เพราะภาพข่าวที่มันสร้างขึ้นมานั้นทำให้ความมืดปกคลุมโลกเรา พวกเรายังเหลือพลังที่จะสู้กันต่อ ไม่ใช่ ความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ เรายังมีศักดิ์ศรีในการต่อสู้
หน่วยซิก จะแยกตัวจากกองกำลังการอย่างนั้นใช่ไหม นั่นเป็นการกระทำของกบฏ
สิ่งที่พวกเราต้องปกป้องเนี่ยไม่ใช่กองกำลังการเท่านั้น แต่คือชาวโลกทุกคน
ผม คือ ผมไม่ตั้งใจให้เป็นแบบนี้เลย
ก็บอกแล้วไม่ใช่ความผิดของนายแล้วนะริมบึง ฉันเป็นหัวหน้านายแต่กลับไม่ได้ห้ามนาย ทากายามะคุง
ไม่เป็นไรครับ ทุกคนนะแต่ก็พยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง ใช่หรือเปล่าล่ะครับ
นั่นสินะพูดดีจังเลย
ไม่ละอาย
แล้ว ฟูจิมิยะล่ะ
แรงระเบิดในตอนนั้นน่ะ ทำให้ทั้งสองคนกระเด็นไปไกล
พวกเราต้องออกตามหาแล้ว โลกกำลังจะมืดมิดเลย แสงแห่งความหวังของทุกคน ก็กำลังริบหรี่ด้วย
พวกเรานะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อจะถูกทำลาย ไม่ได้เกิดมาเพื่อจะสิ้นหวังนะครับ รีบพาผมไปเถอะ ผมจะไปหาฟูจิมิยะ ผมว่าเขาต้องอยู่
ผมเอง เคยถามคำถามนี้กับคนคนหนึ่ง ไม่วิทยาศาสตร์จะก้าวหน้าแค่ไหน องค์กรของเราและอาวุธต่างๆล้วนแต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะใช้ในสงคราม พวกเราคู่ควร ที่จะปกป้องโลกเลยครับ
แล้วเขาตอบว่าไง
เขาไม่ได้ตอบกลับมาเลยครับ คำตอบก็คือสิ่งที่กำลังจะมาละมั้ง เด็กหนุ่มที่ชื่อฟูจิมิยะเคยพูดเอาไว้ ก็จริงอยู่ ที่มนุษย์เรานั้น มีชีวิตอยู่โดยไม่เห็นความสำคัญของโลก ดังนั้นดาวโลก จึงได้ฉายแสงแห่งชีวิตมาให้แก่มนุษย์ ตอนนี้หัวหน้ารันบาชิกำลังเร่งมือทำงานอยู่ครับผม
เดินหน้ามาชนเดี๋ยวบอก stop
หยุด
ยังไม่เสร็จอีกเหรอครับ เมื่อไหร่ถึงจะได้ออกไปโจมตีมันได้ล่ะ
นี่ถอยไปก่อนได้ไหม
พวกเธอมาทำไมกัน
การสื่อสารใช้การไม่ได้เลยล่ะค่ะ
พวกเราก็เลยไม่มีอะไรทำนะสิ
แต่ว่าพวกเราก็ไม่ท้อหรอกค่ะ
พวกเราก็เหมือนกันนะครับเราถึงอยากออกไปสู้เร็วๆนะครับ ตอนที่ออกไปโจมตีเนี่ยนะคงคิดจะทำลายฝูงแมลงพวกนั้นให้หมดละสิใช่ไหมฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็อยากจะตายอย่างสมภาคภูมิ คิดกันอย่างนั้นใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
เราไม่ได้คิดแบบนั้นนะจ่า
ผู้กอง
ถ้าเราทำลายฝูงแมลงนั้นได้ เราก็จะสามารถสู้รบต่อไปได้ นั่นคือจุดประสงค์ของพวกเรา
เราไม่ทำ fighter ของหัวหน้ารัมบาชิตกเป็นอันขาดหรอก
เฮ้ยจะทำให้เครื่องตกได้ยังไงกัน อย่ายอมแพ้เป็นอันขาดเชียวนะพวกนายทุกคนไม่ใช่เป็นแค่นักบินวีรบุรุษเชียวนะ นี่
อะไร อะไรครับว่าไงครับ
ไอ้นี่มัน
ลืมตัว
แข็ง
เลยไหม
พวกเราไม่ได้ลืมหรอกนะครับ เพื่อให้ fighter บินได้ ทุกคนต้องเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ขอโทษนะครับ ที่พวกเราเอาแต่ใจร้อนเลยไม่นึกถึงหัวอกคนอื่น
จ่ายโอที ภายใน4 ชั่วโมงเนี่ย พวกนายจะได้ขับเครื่อง fighter สุดยอด ใช่ไหมพวกเรา
โอทีใช่ครับโอ้โหเร็วๆช่วยหน่อยแล้ว
โอที
ลูกน้องรักตรงเนี้ย
ทุกคนก็พยายามกันเต็มที่นะ
ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อะไรนะ
ทีคริส
โอ้โถ่เอ้ยสถานการณ์แบบนี้สัตว์ประหลาดบนโลกยังโผล่มาอีกแล้วเนี่ย
มันจะมาทำลายโลกอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่หรอก
สัตว์ประหลาดมุ่งตรงไปที่ฝูงแมลงพลังของโลกปล่อยแมกมาระเบิดออกมา
มันออกมาทำอะไร
ห่วย
พวกมันลุกขึ้นมาแล้ว มันลุกขึ้นมาเพื่อปกป้อง ดาวที่พวกมันเกิดไง
ดาวโลก ดาวโลกส่งเสียงเรียก
สัตว์ประหลาดบนดาวโลก ต่อสู้กับสิ่งที่จะมาทำลายโลกอย่างนั้นเหรอ ในตัวของสัตว์ประหลาดตัวนี้มีปฏิกิริยาโซล่าอยู่ด้วย
ในตัวของสัตว์ประหลาดน่ะมีดวงอาทิตย์อยู่อย่างนั้นเหรอ
อืม
หยังกะ
โอ้หนอ
สั่งให้หน่วยรบของกาดออกปฏิบัติการ
ทำไมต้องออกปฏิบัติการล่ะครับ
ดาวโลก ปลุกสัตว์ประหลาดเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตในโลกนี้เราก็ต้องช่วยเขา
ครับผม
ยิง ล้มแล้ว
ที่โตเกียว มิสโนเวเรียวปรากฏตัวค่ะ
สัตว์ประหลาดบนโลก ออกมาต่อสู้ร่วมกับพวกเราแล้วเนี่ย
เวลาแบบนี้ผมกลับทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าหากไม่ได้เป็นอุลตร้าแมนผมคือคนที่ไร้ค่าคนหนึ่ง
ไม่หรอกทากายามะ
ฟูจิมิยะ จริงสิ รีบไปด้านโน้นกันเร็ว
ได้เลยครับไปตกลง
เดี๋ยวทากายามะ ตรงนู้นมีอะไรเหรอ
ฟรอนต์กาลามอส